ดึงไปแล้ว
ผู้น้อยไง
อืม
ตอนนี้นะคะกำลังมา รับนะคะ ที่ได้อะไรนี่แบบนี้ไม่เห็นใจคนซื้อสักนิดเลยเหรอคะก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์แฉกันนะคะในโลกโซเชียล แล้วก็มีลูกเพจบางเพจ เลยนะคะบอกว่าเนี่ยตอนนี้นะรัฐบาลเขา
เอาเหตุการณ์เล่าผมฟังหน่อยเป็นไงฮะ
คือ เรือนี่หายประมาณวันเสาร์หมาผมตื่นขึ้นมาหมามันเห่าอ่ะผมก็ลุกขึ้นมาดู
วันเสาร์มันตีเท่าไหร่
ประมาณวันเสาร์เนี่ยประมาณตีสองครึ่ง
อ่า แล้วไง
ตีสองครึ่งระหว่างวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย
อ่า
คราวนี้หมามันเห่าผมก็ลุกขึ้นมาดู พอลุกขึ้นมาดูมองไม่เห็นใครผมก็ไปนอนต่อ
ว่า
พอเช้าวันอาทิตย์มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืม
มองดูอ้าวเรือหายไปไหน
อืม
ก็เราก็ตกใจ
อืม
ว่าเรือหายไปไหนก็เดินรอบเลย ไปดูเรือกองอยู่ตรงข้างร้าน
อืม
พอเรือกองอยู่ตรงข้างร้านปุ๊บ
มีอะไรหายมั่ง
มีตังอยู่ในเรือหาย
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 2-3 พันน่ะ
อืม
เรือลำหนึ่งอ่ะ 2-3 พันแต่มันเอาตังในเรือสองลำ
เรือ
สองลำแล้วคราวนี้
แล้วเรือเนี่ยเอาไปมาทำอะไร
เรือเนี่ยเอาไว้บูชาสำหรับ เป็นลูกศิษย์วัดผู้น้อย
อืม
แม่ตะเคียน
อ่า
คือ เรียกทรัพย์เรียกคนเรียกอะไรเงี้ย
อ๋อเอามาห้อย
ห้อยบูชา
บูชาที่ร้านค้า
เราจะบูชาเฉพาะวันพระวันธรรมดาใส่ตังค์ทุกวัน
อืม
แล้วซึ่งมันจะเป็นวันพระพอดีผมว่าตังค์ใส่มันไม่มีพอดีไงเราก็เลย ตกใจแล้วเรือหายแน่ๆ
เออพอตังหายแล้วทำไง
พอตังค์หายปุ๊บผมก็เดินไปดูกล้องวงจรปิด
ก็วิ่ง ไปดูกล้อง แล้วไง
ดูว่าใครมันขโมย
อืม
พอไปดูปุ๊บเห็นคนร้ายมีคนขโมยจริงๆ
อืม
พอเราก็ดูว่า
ไม่คนที่ไหน
ไม่ใช่คนแถวนี้แน่ๆ
แล้วหายกี่ครั้ง
เวลาหายประมาณเนี่ย3
เนี่ยคุณหา
ครั้งนี้แหละ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยหม้อแบตรถ6 ล้อ
ครั้งสอง
ครั้งสองเรือแม่ตะเคียน
แบบนี้เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครั้งสาม
ครั้งสามนี่ก็เรือ
รวมแล้วประมาณกี่พันบาท
รวมแล้วเนี่ยถ้ารวมเบ็ดเสร็จเนี่ยหม้อแบตก็ 5,000 กว่าเรืออีก 5-6,000 ก็ประมาณ10,000 กว่านะถ้าหายจริงๆอ่ะ3
อืมสามครั้งเลยนะ
ครั้งอ่ะ
แล้วครั้งท้ายทำไมไม่แจ้งความ
ครั้งสุดท้ายที่ไม่แจ้งความเพราะว่าไอ้2 ครั้งเราก็ไม่รู้เขาจับได้ไม่ได้คราวนี้ก็เราไม่ได้แล้วก็เลยไม่ได้แจ้งเพราะอีกอย่างดูจากภาพมันไม่ใช่คนแถวนี้
อืม อืม อืม
แต่พอไม่ใช่คนแถวนี้เราก็ ไม่รู้ทางไหนแล้วก็ลงเฟซลงไลน์กลุ่มพวกกัน
แล้วเช้ามาเขาว่าเช้ามาวันที่ 9อะไรหายอีก
พอเช้ามาก็คือวันนี้
วันที่ 9 นี้นะ
วันที่ 9เนี่ยวันเนี้ย ไอ้ ถังแก๊สหาย
แบบ หายอีก
อีกพวกบอกว่าขโมยเข้าแล้วเมื่อคืนนี้ประมาณ ตี 1 ตี 2เหมือนกัน
อืม
หายคราวนี้ก็เลยก็ เราก็ไม่รู้ทำไงก็ตีถังสีล้อมใหม่หมดทำ
เพราะว่าร้านค้าเนี่ยมันมีอะไรไหมหรือว่าร้านค้าเราปล่อยโล่งอย่างเงี้ย
มัน ร้านค้าปล่อยโล่ง
อ๋อปล่อยโล่ง
คนเข้าง่ายแล้วคราวนี้ถังแก๊สมันก็เยอะ
อืม
แล้วคราวนี้
อืม
ขโมยมันก็3 ครั้งแล้วไอ้เราก็กลัวของมันจะหายอีก
เอาอยากอะไรพูดให้คนร้ายฟังมั่ง
โอ้ยบอกว่าไม่มีตังค์ก็มาขอเฮ้อะมาให้ยืมมา
อืมแล้วไง
ว่าอย่างเงี้ยแล้วขโมยอย่างเงี้ยร้านค้าไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่ถังแก๊ส
อืม
ถังแก๊สขโมยไปเมื่อไหร่ก๋วยเตี๋ยวไม่มีขายแล้วนะ
อืมก็อยากไม่ครับ
ไม่อยากให้ขโมยแล้ว
เนาะ
จับไปก็ติดคุก
อืม
ติดคุกเราก็ไม่ได้ของคืนอยู่แล้ว
ถ้าเราทำเขา
เราก็
เราติด <laughs> ติดคุก
ติดคุก
ก็วอนให้เขามารัก
วอนนะครับอย่ามาลักเลยเพราะว่าไม่มีเหลือแล้วเหลือแต่ถังแก๊ส ถังแก๊สก็เอาไว้ทำกินหน่อย
โอเค